สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำธนูไฟแบบนี้นะครับ อ่าธนูไฟนะครับ ยิงแล้วมันจะออก มาเป็นไฟ แบบนี้ครับ ชึบ อ่าฮะประมาณนี้ฮะเกะกะลงไป โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปสอนวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับเราต้องมี ที่ enchant นะครับนี่ที่ enchant ก็ทำแบบนี้นะครับ และก็อันนี้ครับไอสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ธนูธรรมดานะครับ อ่าวิธีการทำก็คือเรากดไปที่ enchant นะครับ โอเคแล้วมีเลเวลด้วยนะครับ อ่าฮะ นี่ฮะเราต้องใส่ สีฟ้าไป นะเห็นไหมครับที่มันเขียนว่า F L A M E นะครับอ่าอันนี้คือไฟนะครับเปลวเพลิงอ่าโอเคครับ เราค้ามาเลย อ่าอันนี้นะครับที่เราทำมาเมื่อกี้นี้ อ่าเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ ปุ้งเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไฟ อันนี้คือมันทำได้สองวิธีนะครับ อืออันนี้คือวิธีแรกนะครับ อ่าวิธีสองก็ ง่ายๆนะครับ โอเคครับเราไปพบกับวิธีสองกันก่อนเลยนะครับวิธีที่สองก็คือเราต้องมี เอ็ม ซี พี อี Master นะครับอ่าให้เรากดคำว่าเสริมพลังครับเราก็เลือกตรงนี้ครับตอนแรกมันจะเป็นดาบนะครับ ให้เราเลือกตรงที่ธนูครับโอเคครับ อ่าโอเคพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดเอ้ยแหลกครับขอโทษด้วยนะฮะเปลวเพลิงนี่ครับแล้วเราก็กดเพิ่มไปเลย นะครับแล้วพอนั้นเราก็มาดูครับอ่ามันจะมีเปลวเพลิงอันเดียวนะครับ แล้วให้เราลองไปยิงครับพอเรายิงปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันก็มีไฟโอ้ยกระตุกกระตุกนะครับตอนนี้ อ่าฮะไอพวกที่ยังไม่ตายเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสุกนะครับ พวกที่แบบยิงปุ๊บตายปั๊บเลยมันก็จะไม่เป็นเนื้อสุกนะครับ นี่คือจะไม่เป็นเนื้อสุก อ๋อไม่ drop เลย <laughs> เออไม่เป็นเนื้อสุกงั้นไม่ drop แม่งเลยหมูบอก เนี่ยครับ นี่ก็ไม่ drop ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด แชร์เอาไม่โดนครับและกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับเย้